ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ทำสายชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ เอาไว้ใช้เองที่บ้าน เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะฮะ ว่าจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็ สายไฟผมเลือกใช้เป็นสายซิลิโคน เบอร์ 10 AWG เส้นแค่นี้ก็พอแล้วฮะ ไม่ต้องใหญ่มากนะ เพราะว่า ผมจะมาต่อกับ power supply ตัวนี้ ที่มันส่งกระแสออกมาได้แค่ 10 แอมป์ มันก็พอที่จะชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ได้แล้ว แล้วก็จะมี ปากคีบ สำหรับจับขั้วแบตเตอรี่ นะฮะแดงดำ ขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็ ท่อหดเอาไว้ ทำให้สายมันสวยงามเวลาต่อจำหัว ตัวนี้จะเป็น หางปลา เอาไว้หนีบหัวสาย เพื่อให้มัน กระแสไฟฟ้าผ่านได้ดี แล้วก็การยึด กับเครื่องตัวนี้ มันแน่นขึ้น ทำให้กระแสไฟผ่านได้สะดวก ไม่สูญเสียกำลังไฟฟ้า ที่จะออกจากตัว power supply ตัวนี้ เริ่มต้นก็ปอกหัวสายไฟ เอาฉนวนออก เสร็จแล้วก็ใช้มือนะบิดหมุนให้มันแน่น พยายามให้แน่นๆ เพราะมันจะพอดีกับรูหางปลา หางปลาก็เลือกใช้ขนาดให้มัน ได้กับสายไฟแล้วก็รูร้อยน็อต ที่ต้องการนะฮะ อันนี้จะขนาด ตัวเลขชุดแรกจะเป็นขนาดสายไฟ ส่วนตัวเลขชุดที่สองคือขนาดรูที่จะ ร้อยน็อต พยายามหมุนเกลียวให้แน่นๆ บิดสายไฟให้แน่นๆนะแล้วค่อยๆหมุนเข้าไป ครับ บางทีก็อาจจะหมุนแล้วมี เล็ดลอดออกมาด้านโคนสัก 2-3 เส้นอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเราพับไป พอเดี๋ยวเราจะ บักกีให้แน่นอีกที เสร็จแล้วก็ใช้ครีม ย้ำหัวสายย้ำให้แน่น กดหลายๆครั้ง ใช้แรงมากหน่อย เพราะสายไฟพวกนี้ มันแข็งถ้ายังไม่แน่นก็ย้ำใหม่อีกที อาจจะใช้ ด้ามคีมเนี่ยวางกดกับพื้นแล้วใช้มือช่วย บีบอีกกดกับพื้นโต๊ะ จะได้มีแรงมันจะได้แน่นขึ้นเสร็จแล้วก็ลองดึงดูว่ามันหลุดหรือไม่แล้วก็ส่วนสายสีดำก็ทำเหมือนกัน แล้วก็นำสายไฟมาคีบกับ ที่ช่วยจับ มันจะได้สะดวกเวลาบักกี เสร็จแล้วก็ใช้ น้ำยาประสาน มาทาที่จุดตำแหน่งที่เราจะบักกีนะฮะ ระหว่าง หางปลากับหัวสายไฟให้นะทาให้มากหน่อยก็ได้ ใช้หัวแรง กับตะกั่วบักกีมาจี้ที่ จุดที่เราต้องการเชื่อม พยายาม ดันในลวดบักกีเข้าไปเยอะๆให้มันละลายหลอมเข้าไปอยู่ด้านในของสายไฟ เอาให้ทั่ว ดูให้ตะกั่ว ละลายเรียบเนียนไปกับสายไฟกับหางปลา ให้เป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จทั้งสองตัวแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นสักพักหนึ่งแล้วค่อยมาทำต่อ แล้วนำท่อหด มาใส่ให้ตรงกับสีสายไฟ ทั้งสองเส้น เมื่อได้ที่ก็ใช้ไฟแช็กมาลนที่ท่อหดนะฮะมันจะหดรัด สายไฟเข้าไปให้แน่นแล้วก็ดูสวยงาม แล้วลองใช้คีมมาดึงที่หัวหางปลาว่า มันแน่นหนาพอหรือยัง ถ้าแน่นแล้วก็โอเคครับทำขั้นตอนต่อไป ใช้คีมดึงสปริงออก จะทำให้สะดวกแก่การทำงานต่อไป ใช้ไขควงถอดเขี้ยวทองแดงออก นำสายไฟที่ปอกแล้วมาวางให้ตรงร่อง ใช้คีมหนีบที่เขี้ยว ให้แน่น ทำเหมือนกันทั้งสีแดงและสีดำ แล้วบักกี้ ให้เต็มให้หมด เพื่อความแข็งแรงและแน่นหนา แล้วสอดสายไฟจากด้านล่างไปหาด้านบน แล้วขันน็อตให้แน่น ต่อไปก็นำสปริงกลับมาใส่เข้าที่เดิม ก็เป็นอันเรียบร้อย ก็นำด้านหางปลา มาขันเข้ากับน็อตที่ power supply ให้ใส่สีดำเข้ากับสีดำของ power supply ส่วนสีแดงก็เข้ากับสีแดงของ power supply เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ขันฝาครอบล็อกให้แน่น ถ้าไม่แน่นเนี่ยโอกาสที่มันจะร้อนทำให้เกิดความเสียหายได้ เท่านี้ก็สามารถนำไปชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ได้แล้วครับ ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อย นำไปชาร์จแบตได้แล้วครับ ขั้นตอนการชาร์จ แบตก็จะมีอยู่2ประเภท ประเภทแรกก็คือการชาร์จปกติ กับอีกประเภทหนึ่งคือการฟื้นฟูแบตเก่าที่ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย บางลูกเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ มันก็จะช่วยยืดอายุ ของแบตเตอรี่ให้นาน ส่วนใหญ่ไปที่ร้านเนี่ย เขาบอกว่าแบต ลูกนึงเนี่ย อายุงานมันประมาณปีถึง3 ปี เต็มที่3 ปี ก็จะเสียจะเสื่อม แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็น ตามที่เขาพูด เพราะร้านเขาอยากจะขายของ ช่างซ่อมเขาก็อยากขายของ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยแบตเตอรี่แต่ละลูกเนี่ย ถ้าใช้ดีๆ ถูกวิธี มีเครื่องชาร์จแบต ที่สามารถทำเองได้เนี่ย มันอาจจะยืดอายุได้ 5-6 ปี หรือมากกว่านั้น ก็เดี๋ยว อีกคลิปหนึ่งผมจะทำเป็น วิธีการชาร์จแบตแบบธรรมดา แล้วก็เป็นการฟื้นฟูแบตเก่าไปในตัว มันอาจจะถนอมแบตให้คุณใช้ได้นานขึ้นหลายปี อาจจะใช้จนลืมกว่าจะต้องเปลี่ยนใหม่ หรือว่า จะทำให้ คุณสามารถประหยัดเงินไปได้เยอะ แล้วก็ เครื่องพวกนี้ราคาไม่แพง สามารถทำเองง่าย มีอุปกรณ์เสริมอีกไม่กี่ตัว คุณก็สามารถ ดูแลแบตเตอรี่คุณให้อยู่ในสภาพใหม่เสมอได้ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ